คุณเคยได้ยินตำนานคฤหาสน์เก่าแก่กลางป่าฮอลโลครีกไหม คฤหาสน์หลังนี้ถูกทิ้งร้างมากว่าร้อยปี ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง พวกเขาจะได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ดังมาจากข้างใน มีนักเดินทางผู้กล้าคนหนึ่ง ตัดสินใจค้างคืนที่นั่น เขาเล่าว่าทุกอย่างเงียบสงบจนกระทั่งเวลาเที่ยงคืน อยู่ดีๆ โคมไฟก็กระพริบ และเสียงฝีเท้าเดินวนเวียนอยู่บนบันไดไม้เก่า เขากลั้นใจเดินขึ้นไปสำรวจจนถึงห้องนอนใหญ่ ตรงมุมห้องมีเปลเด็กเก่าๆที่โยกไปมาเอง ข้างๆเปลนั้น เขาเห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กสวมชุดนอนสีขาวยืนนิ่งอยู่ พอแสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่าง ใบหน้าของเด็กคนนั้นกลับว่างเปล่า ไม่มีดวงตา ไม่มีปาก มีเพียงเสียงกระซิบเบาๆว่า อย่าทิ้งหนูไว้นะ รุ่งเช้า นักเดินทางคนนั้นหายไป เหลือเพียงรอยเท้าเล็กๆ ที่เดินลึกเข้าไปในป่า บางคนบอกว่า ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง ถ้าลองตั้งใจฟัง จะยังคงได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากคฤหาสน์ฮอลโลครีก